มันเป็นไปได้หมดนะครับ ทุกมุมอะแล้วถามว่าจีนมีสิทธิ์ตอบไหมก็มีสิทธิ์ตอบ คนจะถามเขาพอถามไปแล้ว อาจจะถามด้วยความคิดดีหรือไม่ได้คิดดี ก็ถามได้ แล้วคนตอบก็สามารถตอบได้ ไม่ว่าจะตอบดีหรือไม่ดีมันก็คือก็สิทธิ์ของเขาเขาจะตอบก็ก็คนเลือกถามเขาอะถ้าคุณไม่อยากให้เขาตอบ ถ้าคุณไม่พอใจกับผลคำตอบของเขาคุณก็ไม่ต้องไม่ควรจะถามเขาตั้งแต่แรก ถ้าคุณเลือกที่จะถามเขาแล้ว คุณก็ต้องพร้อมว่าเขาจะตอบมายังไง คุณก็ต้องรับอ่ะเหมือนพี่ไปถามเขาว่ากินข้าวยังครับ ถ้าเขาตอบว่ากินแล้ว ก็ก็กินแล้ว ถ้าเขาตอบไม่กินแล้ว ไม่กินทีก็ไม่กินที ถูกไหม เราเลือกไม่ได้หรอก ผมมานั่งเลือกได้ไหมว่าจะให้พี่ๆแต่ละคนว่าคอมเมนต์ว่ายังไงอ่ะผมเลือกไม่ได้ แต่ผมมีหน้าที่เลือกที่จะตอบได้แค่นั้นเอง แล้วก็พี่จุลลักษณ์แล้วก็คนที่แบบว่าสงสารหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้อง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 เสียใจนะครับ ว่าแบบเอ้ยทำไมเราถามแล้วก็เราเขาคนเข้าใจผิดเราเราถามเฉยๆแล้วเขาด่าเราเราเสียใจอะไรไม่ไม่ต้องนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ มันเข้าใจผิดกันได้ ถามไม่ดีพอเจนตอบกลับบอกว่าฉันเบลอ <laughs> นั่นแหละ ก็เลือกดูเอาเองนะครับ ทุกคนคิดดูเอาเอง ผมชอบให้แบบว่าให้คน ผมเป็นคนที่ผมจะไม่ตัดสินครับ ผมจะไม่ชอบตัดสินใคร เพราะว่าผมเห็นมาแล้วว่า คนที่แบบมาตัดสิน
คะอยากกินแบบนี้อ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะพ่อพาไปกินนะ เห็นเห็นเยอะมากในโซเชียลที่คนที่คนแบบมาตัดสินเราแบบโง่ๆแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะมันมันแบบดูเสลอมันดู มันดูน่าโง่อ่ะมันตลกอ่ะ ผมก็เลยรู้ว่าเอ้ยการที่เราไม่ตัดสินใครเนี่ยมันดีกว่า เพราะว่าโดนมาเอง เห็นมาเองก็เลยรู้ครับทุกคนมันตลกนะมาถึงมันตัดสินเขาแบบไม่เห็นรวยเลยเอาตังค์มาจากไหนสีเทาว่าเปล่าไม่เห็นทำงานเลยเกาะผู้หญิงกินเนี่ยเยอะมาก ถ้าจะให้ด่าผมด่าได้ผมด่าได้เจ็บนะผมเป็นคนที่ด่าเจ็บนะผมปากจัดนะเอาจริงๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันแล้วแต่อารมณ์อะถ้าพี่มาพูดกับผมตอนแบบว่าอารมณ์ไม่ดีเหมือนเจนอารมณ์ไม่ดีอยู่เขาก็จะตอบไปแบบนั้นแหละแต่ถ้าเขาอารมณ์ดีเขาจะแบบว่าหัวเราะแล้วก็แบบพ้นตอนถามถามไม่ดีจริงต้องถามขนาดไหนจนเจนนี่ขึ้นพอยิวมานั่งบอกว่าเบลองงมาก <laughs> จริงค่ะคนบางคนก็ผ่านอะไรมามากกว่าที่เราคิดใช่ใช่มันต้องดูด้วยครับคนเราไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลาไม่ใช่หน้าตานะครับที่จะดีตลอดเวลานะคือเข้าใจแหละว่าแบบ คือหน้าตา
แล้วเขาพูดเลยนะว่า
มันดีตลอดอะแต่ว่าอารมณ์ไม่ได้ไม่ดีตลอด
เขาพูดเลยว่า คนน่ะบอกว่าเออเจนนี่ไม่ต้องตอบบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาพูดเลยว่าเขาอ่ะไม่ได้กลัวดราม่าแล้ว
อืม
แต่เขายินดีจะตอบทุกคำถามด้วยซ้ำเพราะว่า ถ้าเขาตอบไปแล้วเขาผิด เขาจะรู้ตัวทันทีเลยว่าอ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาเราคิดผิด
อืม
หรือว่าที่เราทำอยู่มันไม่ถูก
อืม
พรุ่งนี้ทำใหม่ขอโทษเริ่มใหม่ แล้วเขาอยากรู้ทุกเรื่องด้วยซ้ำว่าเออที่เป็นอยู่อะ ในเมื่อเราเป็นคนของบุคคลสาธารณะ เราก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราคุยอะไรไปแล้วเขาบอกว่าเออต้องแบบนั้นแบบนี้ ถ้ามันมันเป็นเสียงส่วนมากเราก็ต้องรับฟังไว้
นี่เมื่อกี้อาบน้ำร้อนใช่ไหม
ใช่
หัวยังไม่หายร้อน <laughs> ขนาดอาบน้ำแล้ว <laughs> หัวยังไม่หายร้อน
นึกออกไหมแล้วเขาอ่ะเขาอยาก save ทุกอย่างเอาไว้จริงเต็งเชื่อไหมว่า
อืม
ถ้าวันหนึ่งแม่บ้านออกไปแล้วไปนั่งไลฟ์สดเรื่องลิฟต์ขึ้นมา เราก็จะได้มีว่าเออเราเคยคุยเรื่องนี้กันแล้ว
อืม
เอาเราพูดจริงนะ
อืม
ถูกไหมล่ะ
อืม
มันไม่มีอะไร โตเกินกว่าจะแก้ไขเอ่อไม่ไม่มีอะไรสายเกินกว่าจะแก้หรอก ถ้าเราอยากเรียนรู้จริงๆอ่ะ แต่คนฟังอ่ะอยากรับฟังจริงๆหรือเปล่า กับคำถามที่ถามมา เขาไม่รู้จริงๆหรอว่าลิฟต์ส่วนตัวกับลิฟต์โรงพยาบาลมันต่างกันยังไงในความคิดของตัวเอง ด้วยอายุคนถามเมื่อกี้ ถูกปะ
จ้างกันเถอะ
อืม อ่าถ้าเป็นตัวเองจะตอบว่าไงสมมติตัวเองนั่งอยู่ พี่ยิวคะ ทำไมลิฟต์ที่บ้านถึงแม่บ้านใช้ไม่ได้ทั้งวันคะทีที่โรงพยาบาลเขาให้ใช้ทั้งวันค่ะอ่ะ เริ่ม
มันเรื่องของบ้านพี่ครับ
จบ
เป็นกฎของบ้านเรา
จบ
เราเป็นเจ้าของบ้านเราเป็นคนซื้อ ทำงานหาเงินมาซื้อ เราก็เป็นคนตั้งกฎเราเป็นคนอยู่
ถูก
ไม่ได้มีหน้าที่มาตั้งกฎของบ้านให้มันถูกใจชาวบ้านที่ไม่ได้ ช่วยจ่ายค่าบ้าน นั่นคือคำตอบผมแล้วก็ผมจะตอบแล้วก็จบ แล้วเขาก็จะไม่ไม่ไม่ตอบต่อ
เออก็จริงเขาเขาก็ดูเหมือนเขาเป็นคนแบบยุ่งเรื่องชาวบ้านไปเลยอะ
แล้วเขาก็จะถามต่อไม่ได้ เขาจะถามต่อว่าไงอ่ะเออเออเอองั้นขอช่วยบ้านด้วยได้ไหมคะจะอยากได้อยากถาม
พอใจ
ผมจะบอกว่าได้ครับแล้วก็ช่วยกันซื้อสินค้าครับ ช่วยกันซื้อสบู่ยูจินช่วยกันซื้อส้มเจนครับ ก็ถามได้ ซื้อครับก็คนละสักร้อยเซต จะให้ถาม <laughs>
น้องค่ะ
นั่นแหละ
นะคะ
ถามตอนเย็นหัวร้อน
โอเค
จริงๆวันนี้ก็มีนะครับมันเมื่อวานงานงานแต่งใช่ไหม
อืม
งานแต่งแล้วแบบมีคนมาถ่ายขอถ่ายรูปเยอะเวลาเราเจอใครในงานอย่างเงี้ยก็มีคนขอถ่ายรูปเยอะ
ไม่ปวดรู้หรอก
ก็จะแบบ
ขอไปอื้อก่อนนะ
มันจะมีประเภทที่แบบผู้ชายประเภทที่แบบ
แม่ไหนเมนเน้นน้อง
ขอถ่ายรูปผมใช่ไหม บางคนขอถ่ายรูปก็น่ารักดีอะขอถ่ายรูปหน่อยครับชอบมากนู่นนี่นั่น
หมดแล้ว
แต่ พอเอาไปโพสต์อะ
หาตรงนี้ก่อน
แคปชั่นอะไม่ว่าจะด้วยความคึกคะนองหรืออยากโชว์เหนืออยากโชว์ power ของผู้ชายหรืออะไรสักอย่าง อยากได้ซีนหรืออะไรก็แล้วแต่แบบว่าชอบแบบคอมเมนต์แบบเอ้ยแคปชั่นแบบว่า ใครหล่อกว่าครับ ไม่เห็นหล่อเลยครับ ยิวก็แค่นู่นนี่นั่นแหละครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะแบบว่ามึงไม่เห็นหล่อเลยเออมึงหล่อกว่าเยอะมึงนั่นกว่าเยอะยิวสู้ไม่ได้อะไรเงี้ย
โอ้ย ใครยังมีคนเปรียบเทียบอีกเหรอ
แล้วก็ถ้าผมไปเห็นคอมเมนต์ไอ้แคปชั่นหรือว่าโพสต์พวกนี้ในตอนที่ผมอารมณ์ดีอ่ะ ผมก็จะแบบ เฉยๆก็ตลกดี เรื่องของผู้ชาย แต่พอถ้าผมอารมณ์ไม่ดีผมจะแบบว่า <laughs> มึงต้องเจอกูหน่อย
มันแล้วแต่ว่า
ผมมันโคตรโคตรไม่ชอบเลยคนที่มาขอถ่ายรูปแล้วเอาเอาไปแบบว่าแคปชั่นโพสต์แบบเนี้ย แม่งมันดูเสลอน่าเกลียด ทีหลังมึงไม่ต้องขอ แต่ผมจำหน้าหมดนะ
หมายถึงว่าเขา
รอบหน้าขอคือโดนด่าแม่นะบอกก่อน
หมายถึงว่าขอแล้วทำไม
ป๊าป๊ากอดหน่อยค่ะ
ค่ะ มาค่ะลูก
หมายถึงว่าขอแล้วก็ไปถามคนว่าใครหล่อกว่าเหรอ
ก็เหมือนอารมณ์เป็นจุลลักษณ์ก็ได้ แคปชั่นซอน่ะ
อ่าเอาแคป
กันได้กันนี้
สั้นแคปสั้น แคปแคปชั่นเรียก engage เหรอหรือว่า
แล้วก็แบบว่า ก็คือไปโพสต์ในกลุ่มของเขาเอาดิเอาเอาผมโพสต์เอาไหมเอาไหมผมถ่ายคุณมาแล้วมามาโพสต์ในช่องผมว่า ใครหล่อกว่าครับ เอาไหม ดูคอมเมนต์ดิ
อ
มันอยู่ที่ช่องทางใครของมัน
ื ม กอดป๊าป๊าเหรอ
สั้นๆคือคนอิจฉา นะ
มันไม่ควรเปรียบเทียบกันมันควรให้เกียรติกันมันควรแบบว่า
อืม
ทักทายอ่อนน้อมถ่อมตนกันน่ารักน่ารัก
ไปไปไป
ยุคนี้เขาไม่ได้ดูที่หน้าตาแล้ว
เดิน นี่เลย
เออพลัดกันปลอบพวกเรานะ
ไป
มันไม่เกี่ยวว่า มันไม่เกี่ยวเลยเรื่องหน้าตาที่เขาพูดคือมันความเสลอ ความไม่มี มารยาท
มันมี ไป
ตอนนี้ผมก็หัวร้อน
ตัวน้อยตรง
ไปอาบน้ำไป
บอกเลยว่าถ้าเจไม่ไม่ไม่เบรกวันนี้คือ
ป่าไป ตัวน้อยตรงป่า ป่าวิ่ง
ใจเย็นค่ะ
โดนยำเบานะ
ไปไปนอนไปอาบน้ำไป
อืม
ว้าย ยืนถู
ยูต้องทู
ยูยูขาป๊าป๊าหล่อไหม
ไม่ล่ะ
โอเค
อ่ะ
พี่ยูนิสัยดีมากตัวจริงค่ะขอบคุณค่ะ ยูไม่นอนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ไปผมอยู่เป็นต้นไม้หมดแล้ว
อ้าวเป็นต้นไม้ยังไงลูก
ป๊าป๊าเรียกนายครีมมาพี่ให้ครีม
ไหนพี่ให้ทีม
ป๊าป๊าเจ็บ อืม
ทำทำยิ้มกระต่าย
มาไป ไปคุยละบอกทุกคน
โอ้ย
ท้องอยู่ค่ะก็เลยอ้วนอ๋อยังไม่ถามโอเค
บ้านค่ะ
อันนี้มันที่นอนแม่
ที่นอนป๊าป๊ากับยูแม่นอนตรงไหน
มาน้ำ
แม่นอนห้องน้ำเลย
แม่น้ำที่หมอสิ
จะนอนแล้วค่ะ
มันยำยำ
ว่ามันกระตุก
อุ้ย
ยั่วเน้นๆอีกไหมลูก
เอามา
มาค่ะ
โอ้เก่งจัง
ทำเลยเดี๋ยวก็ขอกดรอน
เอาไหมคะ
อะค่ะ
อ้าวอย่าพึ่งกำลังหนุ
ป้าได้รู้จักคนไม่ดี
พอแล้วทุกคน
ว่าแบบไหน
หอมปากหอมคอค่ะสนุกสนาน
ไม่หอมนะ เหม็นเลย
โอ้ยอย่าคาดหวังค่ะเราต้องไอ้นี่ตลอด เราแต่ว่าเขาชอบพูดไงส่วนตัวเขาอ่ะเขาชอบพูดยิ่งใครมีคำถามที่เขาอยากตอบเขาก็จะชอบพูดแต่ว่านั่นแหละมันต้องเปิดใจพูดกันแบบตรงๆที่ไม่เฟกกันอ่ะดูที่เจตนาคำถามเราต้องดูเจตนาถ้าเขาเจตนาดีศาลก็ยังตัดสินจากเจตนาเลยใช่ไหมพ่อขอผ้าห่มหน่อยค่ะ
ศาสนาพุทธ ตัดสินบาปที่เจตนาเหมือนกันนะพระพุทธเจ้าบอกว่า
ขอบคุณค่ะจุฬาลักษณ์ดูที่
การเหมือนถ้าเราจะฆ่าคนอ่ะถ้าเราไม่ได้ถ้าเราจะฆ่าสัตว์
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจฆ่าเราก็ไม่ได้บาปเท่าที่เราตั้งใจฆ่าเหมือนเราบังเอิญเดินเหยียบมดกับเราตั้งใจเดินไปเหยียบมดอ่ะมันก็ต่างกัน
เฮ้ยแต่ทุกคนต้องเป็นพยานนะว่าฉันพูดดีก่อนแล้ว
แม่หนูไป หน่อยค่ะ
พ่อปิดหน่อยค่ะเจนนี่พูดดีมาตลอดแต่เขาไม่จบไง
เมื่อกี้มาบอกว่าฉันเป็นคนเบลอๆฉันเป็นคนเบลอๆคนหนึ่งวันวันบ้านไม่ออกจากบ้าน
จุฬาลักษณ์เหรอ
<laughs> วันวันไม่ไม่ไม่หอนออกจากบ้านถามอะไรไปเข้าใจผิดขอโทษด้วยค่ะ
ถ้าเขาขอโทษแล้วก็โอเคเอ้ไม่ก็ตรวจแหลกเจนนี่อยู่แหละมันก็ตรวจพ่อเจนนี่ถ้าขอโทษแหลกเจนนี่อยู่ก็จบกันแล้วแต่ไม่โกรธหรอกนะแต่แค่อยากให้พูดเปิดใจกันจริงๆจริงผากขึ้นน้อยๆเลยแต่ไม่โกรธแต่ผากขึ้น
อยู่อยู่ก็ม
มันเป็นเรื่องไร้สาระนะ
ีเรื่องราว
เข้าใจไหมไหนไปก็ตัวตอนยิวอยู่ว่ะตอนเจนนี่อยู่เอ็นไม่ก็ตูดว่ะ อ่ะถ้ายังดูอยู่ถ้าเธอไม่รู้จริงๆเธอก็ไม่ผิดแต่ฉันว่าเธอไม่ควรไปถามคำถามแบบนี้กับใครแล้ว
เขาก็บอกไปแล้วว่าเรามีสิทธิ์ถามได้คนตอบก็มีสิทธิ์ตอบเหมือนกัน
ถูก
เขาจะตอบยังไงก็ แล้วแต่เขาเขาจะถามยังไงก็แล้วแต่ที่จะถาม
ฉันว่าเธอไม่ควรแบบว่าไปถามอะไรใครแล้วถ้าเธอคิดว่าเธอแบบ ไม่ไม่ไม่ ไม่เคยไปไหนจริงๆอ่ะแต่ฉันว่าเธอเคยไปโรงพยาบาลนะ
โอ้โหฉลาดนะอันนี้ฉลาด
ก็เธอบอกว่าเธอไปโรงพยาบาลมาแล้วเห็นเขาให้ขึ้นทั้งวันและฉันคิดว่าเธอคงไปบ่อยด้วยเพราะเธอรู้ว่าเขาให้ขึ้นทั้งวัน แล้วเธอจะมาบอกว่าเธอไม่เคยไปไหนมันก็ฟังแล้วแปลกๆแต่ฉันไม่ได้โกรธ แต่ฉันไม่เชื่อว่าเธอไม่เคยออกจากบ้าน เอา แล้วฉันพูดผิดตรงไหนที่กับผัวฉันเธอไปนั่งพูดว่าเธอไม่เคยออกจากบ้านเธอไม่เคยไปไหน ที่กับฉันเธอบอกว่าที่โรงพยาบาลเขาให้ขึ้นทั้งวันแล้วเธอรู้ขนาดว่าเขาให้ขึ้นทั้งวัน
เอาล่ะยัง ไปด่ามันแล้ว
ไม่ได้ด่าเราเล่งย้อนแยงอ่ะเบอร์เห็นกับคนใจไปอ๋อนายป๊อปปี้